เมื่อมีโอกาสและมีงานทำ ควรเต็มใจทำ โดยไม่จำเป็นต้องตั้งข้อแม้ หรือเงื่อนไขอันใดไว้ให้เป็นเครื่องกีดขวาง คนที่ทำงานได้จริงๆนั้น ไม่ว่าจะจับงานสิ่งใด ย่อมทำได้เสมอ ถ้ายิ่งมีความเอาใจใส่ มีความขยัน และความซื่อสัตย์สุจริต ก็ยิ่งจะช่วยให้ประสบผลสำเร็จในงานที่ทำสูงขึ้น
ขอให้เธอเบิกบานกับการรับใช้เพื่อนมนุษย์ ขอให้เธอเบิกบานในธรรม และขอให้เธอเบิกบานกับการรับใช้เพื่อน้อมนำ
โรงเรียนบ้านสงาว กลุ่มคุณภาพการศึกษานครหงส์ มีภารกิจหลักในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตรแก่นักเรียนในเขตบริการ
ที่ใดมีทุกข์ ที่นั่นมีธรรม ที่ใดมีทุกข์ ที่นั่นมีทาง ที่ใดมี
ในปี 2563 มีนักเรียนทั้งสิ้น 191 คน ย้ายมาเพิ่มตั้งแต่เดือนธันวาคม 2563 ถึงปัจจุบัน อีก 7 คน รวมทั้งสิ้น 198 คน เปิดทำการเรียนการสอน 3 ระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รวม 11 ห้องเรียน
ฉันจะเผยแผ่พระธรรมไปให้ไกล ขอเพียงเธอหันมา พระธรรมจะคลี่ห่มใจ ดังดวง
มีบุคลากรทั้งสิ้น 15 คน
ธรรมชูช่อสวัย
แยกเป็น ครูตาม จ. 18 จำนวน 11 คน
ประการไปทั่ว
ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ จำนวน 1 คน ครูธุรการ จำนวน 1 คน ครูผู้ทรงคุณค่า จำนวน 1 คน และครูอัตราจ้างชั่วคราว จำนวน 1 คน โอกาสนี้ขอเสนอผลการปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 ดังนี้ นางสุพรรณี กุลภา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสงาว ได้ดำเนินการบริหารจัดการโรงเรียนบ้านสงาว ให้ทุกคนเป็นคนฮู้ อยู่อย่างพอเพียง หลีกเลี่ยงอบายมุข ทั้งนี้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา พัฒนาสู่ศตวรรษที่ 21 สู่วิถีคุณภาพที่ยั่งยืน ตามจุดเน้นนโยบาย โครงการที่สำคัญของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และกระทรวงศึกษาธิการ โดยได้ดำเนินการตามแนวนโยบายการจัดการศึกษาของผู้อำนวยการรัฐอิสรา กงวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต1ที่ว่า เลยวันต้องเป็นหนึ่ง เลย one to be one ภายใต้หลักการทำงานอย่างไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น ไม่ต้องรอคำสั่ง มือซ้ายกอดตำรา และมือขวากอดคน ตอนที่ 1 ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนกำหนดนโยบายการบริหารด้วยการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ประกาศมาตรฐานการศึกษา และกำหนดค่าเป้าหมายอย่างชัดเจน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการประเมินมาตรฐานสถานศึกษา ติดตาม ตรวจสอบ และประเมินมาตรฐานการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีกระบวนการการบริหารจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และความต้องการตามบริบทของชุมชน กำหนดขอบข่ายของงาน เพื่อการนำหลักสูตรลงสู่การปฏิบัติอย่างชัดเจน โรงเรียนได้ดำเนินการตามนโยบายเพื่อให้นักเรียนเป็นคนฮู้ นักเรียนทุกคนต้องเติบโตควบคู่กับอุปนิสัยที่ดีงาม ด้วยการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม พัฒนาและสร้างนิสัยดีๆให้เด็กมีความดี พื้นฐานสากล 5 ประการ ด้วยกิจกรรม 7 บทฝึก พัฒนานิสัยบัณฑิตนักปราชญ์ เช่น การเดินอย่างมีสติ การถอดและวางรองเท้าอย่างเป็นระเบียบ การแสดงความเคารพ ปฏิสันถารคุณครู การทำความสะอาดโต๊ะเก้าอี้ การจัดระเบียบ การวางสิ่งของเครื่องใช้ การนั่งสมาธิก่อนเรียน การสวดมนต์ไหว้พระทุกวันศุกร์ โรงเรียนได้ดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต1 เพื่อให้นักเรียนปฐมวัยมีความพร้อมทุกคน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นทุกคน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ขึ้นไปอ่านคล่องเขียนคล่องทุกคน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ขึ้นไป สามารถค้นหาและฝึกทักษะตามความถนัดความสนใจทุกคน นักเรียนมัธยมศึกษาได้ฝึกทักษะตามความถนัดความสนใจทุกคน ส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรมให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีผลทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ ไม่ต่ำกว่าผลการทดสอบของระดับจังหวัด นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีผลการทดสอบปลายปี ได้เกรดเฉลี่ยไม่ต่ำกว่าระดับ 3 ร้อยละ 60 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีผลการทดสอบ RT ในระดับคุณภาพดี ไม่ต่ำกว่าร้อยละ 60 ทั้งนี้ ผู้อำนวยการสุพรรณี กุลภา ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้บรรลุเป้าหมายตามนโยบาย โดยใช้กระบวนการทักษะ 3R 8C และจัดกิจกรรม PLC เพื่อเปิดโอกาสให้ครูและนักเรียนได้แชร์ประสบการณ์การเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ได้มอบนโยบายให้ครูผู้สอนภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เน้นการสอนแบบแจกลูกสะกดคำแบบโบราณ จัดทำแผนการสอนที่มีกิจกรรมให้นักเรียนได้ปฏิบัติ ด้วยวิธีการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนเป็นสำคัญ
เช่น Active Learning การเรียนรู้โดยการปฏิบัติจริง PBL การจัดการเรียนรู้เป็นฐาน และ BBL การจัดการเรียนโดยใช้สมองเป็นฐาน
นอกจากนี้ได้จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนแสวงหาความรู้ และสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง เช่น กิจกรรมทัศนศึกษา ซึ่งในปีการศึกษา 2563 ได้นำนักเรียนไปทัศนศึกษาในวันที่ 4 มีนาคม 2564 ที่ผ่านมาดังนี้ ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ไปทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ที่สวนน้ำบ้านนาค้อ ระดับประถมศึกษาปีที่ 4-6 ไปทัศนศึกษาที่สวนสัตว์เขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น แล้ววันที่ 12 มีนาคม ได้จัดกิจกรรมเดินทางไกล ลูกเสือสำรอง ลูกเสือสามัญ และสามัญรุ่นใหญ่ ได้มีการสนับสนุนการผลิตสื่อและนวัตกรรม ส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้สื่อเทคโนโลยีในการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการตามระบบจัดการเงินและทรัพย์สินให้ถูกต้องตามกฎระเบียบแบบแผนของทางราชการ มีความโปร่งใสเป็นปัจจุบันและตรวจสอบได้ ด้านการบริหารและการพัฒนาทรัพยากรบุคลากร มีการกำหนดมาตรฐานและภาระงาน ตลอดจนส่งเสริมพัฒนาให้บุคลากรมีความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารจัดการอาคารสถานที่ โรงเรียนได้ใช้อาคารสถานที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามบริบทของโรงเรียน โดยได้ดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วนของท่านผู้อำนวยการรัฐอิสรา กงวงศ์ ในระยะที่ 1 คือ ป้ายให้ชัด ตัดหญ้าให้เตียน ทาสีให้สดใส กายภาพดูดี น่าอยู่ น่าเรียน จิตภาพพร้อม และได้สร้างบรรยากาศห้องเรียน Smart Classroom ให้เป็นห้องเรียนคนฮู้ โดยการส่งเสริมให้ครูทุกคนได้จัดสภาพห้องเรียนให้มีสภาพแวดล้อม ทั้งภายในและภายนอก ที่เอื้อต่อคุณภาพผู้เรียน ให้เกิดขึ้นในชั้นเรียนอย่างแท้จริง โดยครูผู้สอนจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ และนักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา โดยผู้บริหารได้ใช้ทักษะการชง เชื่อม ใช้ ให้ห้องเรียนเป็นห้องเรียนคนฮู้ ตามองค์ประกอบ 4 คือ ห้องเรียนสะอาด ครูมีบุคลิกภาพที่ดี นักเรียนเป็นคนฮู้ อ่านออก เขียนได้ ฝึกทักษะตามความถนัดและความสนใจ นอกจากนี้ยังได้สร้างบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน และบุคลากรทุกคนได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ด้านการบริหารกิจการนักเรียน และจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนมีข้อมูลสารสนเทศครบถ้วน เป็นปัจจุบัน มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบทุกคน ภาคเรียนละ1ครั้ง ดำเนินการคัดกรองผู้เรียน ศึกษาวิเคราะห์ และจัดเก็บข้อมูลรายบุคคล ได้ให้ครูประจำชั้นทำการคัดกรองนักเรียน เพื่อขอรับทุนเสมอภาคทางการศึกษาให้กับผู้เรียน จนได้รับจัดสรรทุนทั้งสิ้น จำนวน 57 ทุน เป็นเงิน 57,500 บาท ดำเนินการแก้ไขปัญหาตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนตามความเหมาะสมของสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองโดยยึดหลักการประเมินสมรรถนะ จัดทำแผนพัฒนาตนเองและดำเนินงานตามแผน โดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานเป็นหลัก เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลสูงสุด จากความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติงานดังกล่าวข้างต้นในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา ทำให้มีผลงานเป็นที่ประจักษ์อย่างต่อเนื่อง ดังนี้ นางสุพรรณีกุลภา ได้รับรางวัลผู้ดำเนินงานกิจกรรม สถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2563 จนได้รับรางวัลดีเด่น ระดับประเทศ 2 ปีติดต่อกัน จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และรับรางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดภัยยาเสพติดและอบายมุข นางนวลศรีแก้วมั่น ได้รับรางวัลครูดีศรีเมืองเลย เนื่องในโอกาสวันครูแห่งชาติ ปี 2564 จากผู้ว่าราชการจังหวัดเลย งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายจากการปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ด้วยความวิริยะอุตสาหะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ และอุทิศเวลาให้กับทางราชการมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ได้รับรางวัลครูดีศรีเมืองเลย รางวัลครูผู้มีคุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณดีเด่นระดับประเทศ และได้ส่งเสริมให้คณะครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา ได้พัฒนาตนเอง ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ พัฒนาทักษะวิชาชีพ เข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา ตลอดจนเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ จนได้รับการยอมรับจากหน่วยงานภายนอก ให้ไปเป็นวิทยากร เช่น นายสลาวุธโพธิจันทร์ ได้รับเชิญให้ไปเป็นวิทยากรด้านเศรษฐกิจพอเพียง นายวิทยวัฒน์ช่อรัก ได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรส่งเสริมการอ่าน เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ แก่หน่วยงานการศึกษานอกระบบตามอัธยาศัย อำเภอปากชม ตอนที่ 2 การปฏิบัติงานราชการในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ได้ดำรงตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพมาโดยตลอด ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ ไม่แสวงหาผลประโยชน์ในงานที่เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ และภารกิจที่รับผิดชอบ จากประสิทธิภาพและผลสำเร็จของความดีที่สั่งสม ผ่านอุดมการณ์และความมุ่งมั่นในการบริหารจัดการศึกษา ด้วยแนวคิดการพัฒนาโรงเรียน บริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล วิชาการ มีคุณภาพและได้มาตรฐาน สืบสานประเพณีและวัฒนธรรม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ยังคงยืนหยัดอย่างมั่นคง ยังคงก้าวต่อไปด้วยพลังแห่งความมุ่งมั่น รักในอาชีพ อันเป็นขุมพลังในการขับเคลื่อนพัฒนาไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายอันทรงคุณค่าของการศึกษา คือ เด็กต้องเก่ง ดี และมีความสุข โดยการนำของผู้อำนวยการสุพรรณีกุลภาตลอดไป ขอขอบคุณท่านรองพิทูลอุดอ่าง ท่านศึกษานิเทศวารุณีทีนา ท่านนิราพรโสดาวิชิต รักษาการผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการประเมินทุกท่าน ตลอดจนเพื่อนผู้บริหารที่ให้ข้อชี้แนะ เติมเต็มในส่วนที่ขาดตกบกพร่อง ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นเรื่อยๆ และยังสนับสนุนในการดำเนินงานที่เป็นประโยชน์ต่อนักเรียนและสถานศึกษาด้วยดีตลอดมา ขอขอบคุณคณะครู โรงเรียนบ้านสงาว ทีมงานที่เข้มแข็ง และน่ารักทุกคน
ที่นั่นมีฉัน ที่ที่ธรรมะผลิบาน